ช่วงนี้ไปคุยกันเรื่องของตลาด ทีเฟก แล้วก็ทองคำกันบ้างนะครับ คุยกับคุณชุติการสันติเมธมิรุนครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบล.ฟิลิปประเทศไทยอยู่ในสายคุยกับเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณปิ่นคะ ช่วงนี้นะคะทิศทางของราคาทองคำค่ะ หลังจากที่ทำสถิติ new high ใหม่ ก็มีจังหวะของการยุบย่อลงไปลึกเหมือนกันนะคะ แต่เริ่มกลับมาแล้ว เราประเมินปัจจัยที่มีผลต่อราคาทองคำช่วงนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของปัจจัยหลักนะคะ ที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยพุ่งขึ้นมาก็คงเป็นในเรื่องของความคาดหวังเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของการประชุมแจ็คสันโฮลเมื่อคืนวันศุกร์นะคะ ที่ทางประธานเฟดนายเจอโรมพาวเวลเนี่ยออกมาส่งสัญญาณชัดเจนว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องปรับเปลี่ยนนโยบายทางการเงินหรือว่าปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยตลาดก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะให้น้ำหนักกับประเด็นนี้ดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงมานะคะ ค่อนข้างแรงเหมือนกันเทียบกับสกุลเงินสำคัญนะคะ ในส่วนของ bond yield เองเนี่ยก็ยังอยู่ในทิศทางปรับตัวลดลงต่อนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ทำให้เป็นแรงบวกกับในส่วนของตัวราคาทองคำต่อเนื่องนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องบอกว่าในเรื่องของตัวทิศทางราคาทองคำที่ขึ้นมาช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นไตรมาสเนี่ยขึ้นมาจากแถวๆระดับประมาณ สองพันสามร้อย กว่าเหรียญนะ แล้วก็ขึ้นมาถึงทะลุ สองพันห้าร้อย เหรียญทำ all time high เนี่ยตรงนี้เองก็ถือว่าได้มีการตอบรับกับประเด็นในเรื่องของตัวทิศทางดอกเบี้ยไปในระดับหนึ่งแล้วเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในตลาดเองเนี่ยให้น้ำหนักว่าปีนี้อาจจะเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงกว่า
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะรอบเดือนกันยาเนี่ยมองกันว่าอาจจะลดถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้เนี่ยก็อาจจะมีจังหวะผันผวนหรือว่าย่อสลับลงมาได้เหมือนกัน เพราะว่าตอบรับไปค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยที่เข้ามาแล้วคิดว่าช่วยประคองในเรื่องของการพักตัวอยู่ส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของความไม่สงบในตะวันออกกลางนะคะ หลังในช่วงสุดสัปดาห์เองเนี่ยมีเหตุยิงกันนะคะ ในส่วนของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ที่ยิงมิสไซล์ไปถล่มอิสราเอลนะคะ ตรงนี้ก็เลยมองว่าก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ที่ทำให้มีแรงซื้อในส่วนของทองคำเข้ามานะคะค่ะ
ครับ อืมแนะนำเชิงกลยุทธ์ยังไงบ้างครับช่วงนี้สำหรับทองคำ
ค่ะ ในส่วนของทองคำนะคะ เราก็มองว่าแนวโน้มหลักเนี่ยจริงๆเราก็มองว่าอยู่ในแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นชัดเจนนะคะ แต่อาจจะมีจังหวะย่อสลับลงมาดังนั้นเนี่ยใครที่จะเข้าซื้อหรือว่าเข้าเก็งกำไรนะ เรายังมองจังหวะย่อมาในโซนแถวระดับประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะคะ ในการที่จะเข้าเก็งกำไรนะ แล้วก็มองว่าสำหรับเป้าระยะสั้นนะ ยังลุ้นแถวระดับประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ ก็ยังสามารถเก็งกำไรได้นะคะ ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ หลายคนบอกว่าราคาทองคำมีโอกาสพุ่งทะยานไปสูงถึง สามพัน ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้ว เราประเมินสถานการณ์นั้นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็อันนี้เนี่ยเรามองว่ายังต้องขึ้นกับในเรื่องของตัวทิศทางนะคะ ของตัวเศรษฐกิจสหรัฐด้วย แล้วก็ในเรื่องของตัวนโยบายดอกเบี้ยนะคะ ถึงแม้ว่าเอ่อมองตรงนี้เดือนกันยายนจะเป็นจุดเริ่มต้นของการปรับลดอัตราดอกเบี้ย แต่ว่าหลังการเลือกตั้งเนี่ยเอ่อของสหรัฐเองเราคงต้องมาดูกันเหมือนกันว่าในเรื่องของตัวเงินเฟ้อเองเนี่ยสามารถคุมได้ ใกล้เคียงกับ target ที่มองไว้ที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะคะด้วยนโยบายที่อาจจะเป็นแรงผลักดันให้เงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้เหมือนกันจากในส่วนของประธานาธิบดีคนใหม่นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ยังมองว่าอาจจะเร็วเหมือนกันสำหรับ สามพัน ซึ่งถ้าจะมองตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ใช่ครึ่งปีหลังนะคะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่นะคะแต่ว่าถ้ามองสำหรับปีนี้เนี่ยเบื้องต้นก่อนเนี่ย
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันหกร้อย เนี่ยเรามองว่าก็อาจจะมีลุ้นเหมือนกันนะคะสำหรับในเรื่องของทิศทางราคาทองคำตอนนี้ค่ะ
ครับ โอเคได้ ค่อยๆมองเป็นลำดับลำดับไปนะครับ สามพัน อาจจะไกลไปหน่อยสำหรับการพูดถึงตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณชุติการนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ